โอ้ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผม อยู่กับผม Teelek ในเกม Line Rangers กันที่เคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการจัด tier list ให้กับตัวละครในเกม Line Ranger เป็น part ที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับ part นี้ก็เป็น part สุดท้ายของเดือนนี้นะครับ ว่าจะลงในเดือนนี้นะ ไม่รู้จะลงทันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจะไม่ให้เกิน วันที่ 31 สิงหาคมแน่นอน ไอตอนอัดคลิปก็เป็นประมาณนี้แหละไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าโอเคก็ part นี้ก็จะ ดูเดือดมากขึ้นนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็น part ที่มีตัว meta ไหลเข้ามานะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยอนุบิสเลยแล้วกันนะครับ ร้านเติมเกม ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมคุณภาพ รับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire PUBG ตอนนี้ทำการเปิดรับเติมเกมอะไรเจอร์เป็นเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจเติมเกมราคาถูกถูกก็สามารถทักแชทเพจเข้าไปได้เลยนะครับ ผู้ติดตาม 8,000 คนเครดิตแน่นปลอดภัย เติมไวไว้ใจได้แน่นอนอนุบิสก็เป็นตัวที่ ผมมองว่าเก่งนะ เพราะว่ามี summon ที่ติดดี มันคือ summon นั่นแหละนะครับ summon 6 วินะครับ แล้วก็ ถึกมากนะ summon สามารถไปค้ำระยะให้เพื่อนได้อย่างดีนะครับ มี combo ตัวหนืดด้วยนะครับ เก่งระดับ meta โอเค บากิก็เก่งนะครับ ให้ระดับ S เป็นตัวฟรี skill มี damage ไฟ stun แล้วก็แร่หนืดได้ด้วยนะครับ ใครอยากเล่นก็ ยังเล่นได้อยู่นะ ไม่ได้กระจอก โอลิเวอร์ก็ระดับ S นะครับ แต่น่าจะอยู่หลัง ลูเดียส เก่งเหมือนกันนะ เป็นตัวที่ skill ครบเครื่องนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ จัดจ้าอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็เก่งกันแหละนะครับ อยู่ระดับ S ตัวนี้สเลดใช่ไหม ก็นำหน้าพวก บอสจระเข้นะครับ skill มันคล้ายๆกับ แอบคล้ายกับไอ เจสสิก้าแสงนะครับ แค่ไม่มี damage แล้วก็เป็น combo แร่หนืดประมาณนั้น แล้วก็ยืนใกล้ด้วย บอสทำหนังควบกับ คนไม่ค่อยใช้ อุ้ย กดผิด โอเค กลับมาได้ โฆษณาขึ้นอีก โอเค บอสพุ่มกับก็เป็นตัวที่ผมมองว่า damage ค่อนข้างจะน่าจะหวังพึ่งได้นะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยใช้กันนะ มันก็ยืนไกลมี combo แร่หนืดด้วยเก่ง แล้วก็ตัวนี้ผมค่อนข้างจะอวยนะครับ ชอบนะ damage ของมันค่อนข้างจะโอเคมากให้อยู่ rank meta เลย นะ meta อยู่นำหน้าโนบิสนะครับ เหมือนตำนานเขาจะใช้ลดลงนะ จากแบบ 40 ทีมเหลือว่าสัก 36 35 ทีมนะครับ ยังไงก็ meta นะตัวนี้ เพราะมัน damage แรง ต่อมาเป็น ซีรีส์กระต่ายนาฬิกาปู่นะครับ ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งของ meta ปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากความเก่งของมันเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายไปข้อๆแล้วกันอย่างแรกก็คือเรื่องของความสามารถนะครับ มันมีความสามารถตัวหนืดแล้วก็9ดาวเนี่ยสามารถเลือกหยุดเวลาได้นะครับ ซึ่งตัวอื่นไม่มี แต่ตัวนี้มีทั้ง2อย่างเลยนะ <laughs> เก่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของ การ buff ที่แบบว่าค่อนข้างจะดีมากนะครับ skill buff มันน่าจะ work ที่สุดในเกมแล้วนะ มี buff เพิ่มพลังชีวิต buff อมตะแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ซึ่ง buff นี้เนี่ย buff หน้าป้อมได้ไวมากนะครับ skill มันไม่ได้ยืดเยื้อเลยนะ แล้วก็เป็นตัวที่เคลื่อนที่ไวเลยนะครับทำให้สามารถวิ่งเข้าไปแบบกดดันศัตรูได้เร็วมาก skill damage ก็ถือว่าอ่ะของแถมแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็เล่นได้นะครับ มันไม่รู้มาตะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ status อะไรก็ แร่น้อย status ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่ได้น้อยเลย คือถือว่าเยอะด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่แบบน่าใช้งานมากนะครับ อยู่ระดับ meta ตามนั้น เอมิเลีย อยู่ S นะครับ ก็สามารถเอามาแก้ทางพวกสายไหวพริบได้นะครับ มันมี stun เอ้ย ถูกแล้ว stun สายไหวพริบ เอ้ยสายว่องไวนะครับ พวกสายว่องไวที่แบบมาใหม่ๆ ก็จะโดนเอมิเลียแบบแก้ทางได้นะครับ แบบไมกี้อะไรอย่างงี้นะทำให้เอมิเลียกลับมาดีขึ้นนะครับ นอกนั้นก็มี buff ที่ดี damage ก็ดีนะครับ สามารถใช้ bug หรืออะไรไม่รู้แหละ ที่ทำให้ติดคีได้นะครับ โอเค ต่อมาเป็นเลมครับ skill damage ที่ติดดี cooldown ต่ำ อาจจะยืนใกล้ไปหน่อย แต่ว่าแบบ มองข้าม คือต่อขนาดมันยืนใกล้มันยังเก่งขนาดนี้นะ <laughs> อยู่ meta เลยนะครับ ถ้าเกิดยืนไกลนี่น่าจะ โอ้โห มี rank ส่วนตัวแล้ว เก่งมาก โอเค ซูชิครับ ให้อยู่ระดับ S นะ เป็นตัว damage มืดที่ น่าจะเป็นตัวเดียวที่เป็น damage มืดแท้จริงนะครับ เพราะว่า ตัวอื่นไม่ค่อยมีตัวไหนที่เป็น damage มืดเท่าไหร่ ตัวนี้คือแบบ pure ๆเลย damage มืด จัดการพวกท่าแสงได้ แต่ว่าตอนนี้น่าจะมีตัวอื่นมาแบบครอง rank meta แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยได้รับความนิยมลดลงบนลีกตำนานนะ แต่ว่า ลีกทั่วไปผมเจอมันก็ จัดการทีมผมราบคาบเหมือนกันนะ <laughs> damage มันแบบน่ากลัวมากนะครับ โอเค ตามนั้นนะ ต่อมาเป็นบาวประตูนะครับ บาวมายากลนั่นแหละ อยู่ rank นี่เลย ค่อนข้างจะได้รับความฮิตฮอตนะสำหรับช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ เพราะว่า เหมือนเขาจะชอบตัวแท้งอะไรประมาณนี้แหละ มันเป็นตัวที่ยืนแบบ combo ตัวหนึ่งได้ดีที่สุดในเกมนี้นะครับ เพราะว่า buff ก็โอเค ถึกมากนะ status มันแบบ ระดับแบบ <laughs> คือร่าง ธรรมดาของมันก็เหมือนร่าง 9 ดาวเลยนะครับ คือร่าง 8 ดาวก็ status แบบเทียบระดับ 9 ดาวได้แล้ว พอเป็น 9 ดาวปุ๊บก็โอ้โหเวอร์ไปใหญ่เลยนะครับ cooldown skill 1เนี่ย damage ก็ต่ำนะครับ damage 4,000%ทะลุ แล้วก็ stun เอ้ยกระเด็นนะครับ คือแบบ cooldown 3วิอ่ะกว้าง 400 จุดเก่งเก่งมาก buff ก็ ดีมากนะครับ ความสามารถก็ดีตามนั้นนะ เก่งครบเครื่องสุดๆ แล้วก็สล็อตครับ ให้อยู่ระดับประมาณนำหน้าบากิ ถือว่าเป็นตัวที่นำมา แก้ทางพวก meta แบบเคลื่อนที่ไวๆกันได้ เพราะว่ามันหยุดสามารถแบบหยุดการเคลื่อนไหวของพวก meta วิ่งแบบอัดป้อมได้นะครับ เวลาแบบ มันกำลังวิ่งมาเงี้ยมันก็มี slot summon ขึ้นมากลางดงนะครับทำให้แบบ ศัตรูบุกมาช้าลงแล้วก็ stun อะไรก็ติดโอเคนะแร่หนืดยืนไกลตามนั้น เอเลนนะครับ เป็นตัว ที่ผมมองว่าค่อนข้างจะ OP มากอะเนื่องจากแบบว่า ถ้าเกิดดูตัวข้ามตัวอื่นมันจะไม่ค่อยมีตัวไหนที่ skill แบบเวอร์วังมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย cooldown ก็จะต่ำๆเอ้ย cooldown ก็จะแบบ เฉลี่ย พวกมาตรฐานนะครับ 12 วิ แต่ว่าตัวนี้ cooldown 6 วิเท่านั้นนะครับ แล้วก็กระโดดไกลมากนะครับ แถมยังมี หยุดเวลาอีกนะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเก่งเลย โอเค ต่อมาเป็นรีไวครับ รีไวก็อยู่ rank meta นะครับ จัดว่าเป็นตัวที่ โกงเลย เพราะว่า damage มันก็ข้ามหลัง มีหยุดเวลา แล้วก็ buff เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ที่ผมต้องการมาก แต่ผมสุ่มไม่ได้อะ แย่จริงๆเลย โอเค ตามนั้นแหละโอเค ตัวนี้ก็ชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าอยู่ rank S นะครับ มีความสามารถที่เหมาะเป็นตัวบินมากก็คือเฮือกสุดท้ายนะครับทำให้เวลามันตายแล้วมัน ตีต่อโดยที่มันเป็นอมตะนะครับ ถือว่าโกงไหมโหโกงนะ แต่ว่าเหมือนคนไม่ค่อยสุ่มได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยเจอนะครับ พวกข้อสุดท้ายกับตัวนี้ก็ให้อยู่ rank S เก่งสำหรับผมนะ มูนไดเอทครับ ตรงนี้เลยใช่ไหมไม่ เป็นตัวกันบินที่ skill ค่อนข้างจะโกงอยู่แล้วนะครับ ความสามารถ9ดาวยังเลือกเป็นหยุดเวลาได้อีกนะ ก็ตามนั้นนะครับ มูนเยลลี่ ตัวนี้นี่เหมือนไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้แต่ก็เก่งเหมือนเดิมนั่นแหละ คือมันไม่ค่อยจะข้ามหลังแล้วก็บางนะครับ ริมูรุอยู่ rank A นะครับ อยู่ประมาณนี้ ไม่ค่อยมีอะไรก็ damage น้ำธรรมดามี combo แร่หนืด นะ เอาเดียโบครับ เดียโบให้อยู่ หลังเบาไฟแล้วกัน ก็เฮ้ยอยู่นี่ตรงนี้นี่หว่า เป็นตัวแบบ เป็นตัวสายพลังธรรมดาธรรมดาครับ มีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วย แต่แบบ buff ช้าไปหน่อย แล้วก็ แร่น้อยนะครับ status ก็เลยน้อยตามนั้นนะครับ มีแร่หนืดด้วย ใครอยากเล่นก็ เล่นได้ โอเค พิชเชอร์ครับ อยู่ตรงนี้ แต่ก่อนเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า พอมีไมกี้เข้ามามันก็เลยความนิยม drop นะครับ เพราะว่าแบบ มันผูกขาดเรื่อง re skill ไง มันเป็นตัว re skill ที่มี ความสามารถแบบ ตัวหนืดด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่ไมกี้จะมาเนี่ยมันเป็นตัวเดียวที่มีนะ แต่ตอนนี้มีไมกี้มามันก็ เหมือนแบบมีคู่แข่งอะไรอย่างนี้ก็เลยได้ความนิยมลดลงนะครับ แต่ก็ยังอยู่ meta เหมือนเดิมเก่งเหมือนเดิมตามมันครับ อะไรเนี่ย Overlord นะครับ ท่านอายเหรอ ก็เก่งนะ ให้อยู่หลังเอลซ่าครับ สามารถ น่าจะ stun สายพลังมั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ damage ไฟ buff อะไรก็ค่อนข้างดีนะครับ มีแบบ ติดแบบใช้ bug ได้ด้วยนะ แบบตีพวก guild raid อะไรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยโอเคเดียโบ เอ้ยอัลเบโดครับจำผิดแหละ ก็เป็นตัวข้ามนะครับ สามารถนำมาใบพวกสายว่องไวมั้งนะครับ ก็นั่นแหละ คล้ายๆกับเอมิเลียเลย สามารถแก้ทางพวกสายว่องไวได้นะ แล้วก็ skill ข้าม skill buff อะไรก็ดีนะครับ โอเค ตัวนี้ตัวแถมจาก collabo Overlord ผมมองว่ามันก็ เป็น damage ไม้เล่นได้นะครับ ในลีกล่างๆอะไรเงี้ย โอเค ไข่ทองครับ จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะได้รับความนิยมมากกว่านี้นะ เพราะว่าแบบเป็นตัวยืนไกลอ่ะ คือพวกตัวยืนไกลมันเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ skill damage มัน เจาะสายพลังเข้านะครับ เพราะว่า เหมือนความสามารถ9ดาวมันเลือกเป็นแบบเจาะสายพลังได้ก็คือ พวกสายพลังก็ยืนยากเวลามีตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตามนั้นอะ <laughs> เก่ง แต่ก็ อยากให้มันได้รับความนิยมมากกว่านี้นะ แต่เรื่อง meta ก็ดีแล้วนะครับ มาบาวหัวโตก็ประมาณไหนอะ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ใช่ไหม เห็ดพิษ ตรงนี้จัดใหม่เลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ combo แร่หนืดได้นะครับ แต่ก็ทุกอย่างก็คล้ายบาวไฟแค่ stat ดีขึ้นแล้วก็ใช้แร่เยอะมาก โอเค มาต่อกันที่ แชมเปญครับ แชมเปญน่าจะอยู่ประมาณไหนอะประมาณนี้ครับ ดาวินชีด้วยเลยกัน เป็น2ตัวที่ผมจินตนาการว่ามันจะเก่งมาก แต่พอไปเจอจริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ให้มันอยู่ rank S พอแล้ว ทนายครับ ตัวนี้นี่ โอ้โห stun ติดดีมาก cooldown ต่ำยืนไกลไกลนะครับ แต่ว่าบาง ข้อเสียเดียวของมันเลยก็คือบางนะครับ นอกนั้นคือเก่งมาก ถ้ามันไม่บางนี่น่าจะไป rank สูงๆแล้วนะ โอเค อันนี้เป็นตัวบินที่น่าจะเก่งสุดในเกมนี้นะครับ แม่มด ชื่ออะไรนะหม้อบิน อยู่หน้ารูเดียสเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะมันตัวนี้มันต้องมาประมาณนี้หน่อย โอเค จัดใหม่ โอเค แต่ว่าพอมีแบบพวกตัวกันบินมาเข้ามามันก็ ไม่ค่อย เล่นดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีทุกตัวกันบินอะไรก็มันก็สอยบ้านชิวๆนะ มี buff อมตะอะไรเนี่ยโกง โอเค ตัวนี้ก็ดีนะครับ มี buff เพิ่มพลังโจมตี แต่ว่าโดนอะไรอะหิมะสอยทีเดียวก็แตกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะบางเลยนะ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่หลัง ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอขยายจอแป๊บ เริ่มจอเล็กแล้วนะครับ โอเค เหลืออยู่แค่2แถวแล้วนะครับ จะจบคลิปแล้ว โบ ตรงนี้เลย ไม่อยากอธิบายเยอะครับ พวกตัวบินพวกนี้นะ ก็ มันก็เล่นได้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเลยนะ พวกตัวบินพวกนี้นะครับ มันแบบ เจอตัวกันบินตัวไหนมันก็แพ้หมด โอเค ฮอกก็ ฮอกกี้ อยู่rank A บวกครับ สอยหม้อบินได้ อะไรเนี่ย หมากรุกครับ เป็นตัวกันบินที่ ใช้ดีนะครับ เพราะว่ามีเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังนะ เป็น skill ที่แบบว่าใช้แก้ทางได้ตัวบินแทบได้แทบทุกตัวยกเว้นกบบินตัวเดียวนะครับ ตามนั้นแหละเก่ง แล้วก็ชิระครับ ชิระน่าจะให้อยู่rank A สักตรง อยู่หลัง ซากุระนะครับ เป็นตัววิ่งไว มี skill ข้ามแล้วก็มีเครื่องสุดท้ายนะครับ สามารถแบบ คือ skill มัน combo กันตรงที่เวลามันข้ามไปแล้วมันตายเนี่ยมันก็ยังยืนเครื่องสุดท้ายให้เพื่อนได้อยู่นะครับ ก็ ตามนั้นเลยนะครับ สามารถใช้งานได้คล้ายๆกับ กอบบินเลย โอเค เล่นกับตัวบินนะครับ เบนิมารุก็ประมาณนี้ครับ นะมะก็ damage ไม้ข้ามหลังไม่มี damage ยกเลิกอมตะ buff โอเคมาก ตามนั้น บราว ซันต้าครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลย รู้สึกว่าตีบ้านแบบเบาๆนะ เดินช้าๆนะครับ มีแต่ความถึกอย่างเดียว แล้วก็ stun ได้ ไม่ค่อยแบบจัดจ้านเรื่องการตีบ้านเท่าไหร่ อยู่rank A พอ หรือ B ดี A แล้วกัน สงสาร ตัวนี้ก็ตัวกันบินธรรมดาธรรมดาครับ ไม่มีอะไร ม็อบนี่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นตัว meta ตัวใหม่นะครับ ที่เอ้ย มันเอเลนใช้เยอะกว่า คือลืมบอกไปนะครับ rank meta จะเป็น rank ที่ผมจัดตาม จำนวนการใช้งานลงลีกตำนานนะครับ 20 ทีมแรก ทั้งเกมบุกเกมตั้งรับรวมเป็น 40 ทีมนะครับ จะมานั่งนับเลยว่าตัวไหนเนี่ยใช้งานเยอะกว่ากันนะครับ ก็ตัวที่อยู่แรก ๆ ก็จะมีการใช้งานที่เยอะ นะครับ แล้วก็ตัวที่หลังๆก็จะใช้งานน้อยลงมานะครับ ส่วนพวก rank อื่นก็จัดตามความเห็นส่วนตัว ซึ่ง ก็สามารถเรียงจากซ้ายไปขวาได้นะครับ ซึ่งแบบว่าซ้ายเนี่ยเรียงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาลงมาข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ การจัดอันดับผมมัน <laughs> โอ้โห เยอะนะ จัดแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวาลงมาเลยแหละ โอเค เลเกนครับ เลเกนเป็นตัว buff ที่ดีนะ เสียแค่ damage ไม่ทะลุอมตะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ข้อเสียอะไรมากมาย แต่มันก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเยอะแยะนะครับ ให้อยู่ประมาณ นี้แล้วกันปะ ถูกแล้วนะครับ โอเค ต่อมาเป็นมูลผีจีนนะครับ เป็นตัวกันบินที่ สามารถแก้ทางกบบินได้อย่างดีเลยนะครับ แต่นอกนั้นก็สอยตัวอะไรไม่ได้หรอก ใช้งานได้แค่การกบบินอย่างเดียว เป็นตัวเฉพาะทางอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคโบกันบิน นอกจากสอยกบบินก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็กบบินก็ไม่ใช่ว่าจะสอยดีด้วยนะ โอเค บาวปาฉลามนะครับ มองว่ากระโดดสั้นไปหน่อย แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรได้นะมันก็แค่กระโดดธรรมดาธรรมดา ฮานายามะครับ เป็นตัว buff เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ที่ดีนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้แล้วกัน แรมครับ แรมก็เหมือนฮานายามะแค่ buff ห่างป้อมไปหน่อยก็เลย rank ต่ำนะครับ อยู่หลังอินุยาชะ คนตัดไม้ rank ไหนนะแป๊บนึงดูก่อน rank A บวกครับ ก็สามารถสอย เอ้ยอยู่ตามเอ มูลผีจีนแล้วกัน มันสอย ไอ้นี่ได้นะครับ คืออะไรเนี่ยอลิส โคนี่อลิสนะครับ นอกนั้นก็สามารถสอยตัวกันบินตัวอื่นตัวบินตัวอื่นได้ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ก็และแองเอแล้วกันในบวก โอเค ต่อกันที่ เซลลี่ขี่สิงโตนะครับ ตัวนี้ก็ จริงๆเนี่ยตอนมาใหม่ๆผมรู้สึกว่ามันแบบเก่งมาก แต่ว่าพอไปเจอจริงๆมันก็ธรรมดาธรรมดานะครับ rank B อันดับหนึ่ง มูล หุ่นไลกา เป็นแม็กเมตาอันดับสุดท้ายนะครับ จัดตามตำนานใช้งานนะ ก็เก่งนั่นแหละ แต่ว่า ตัวอื่นเก่งกว่าตอนนั้นแหละโอเค มูล ยางเวอร์ชันย้อมแมว ก็ ประมาณไหนเดีย ตามตูดเบาไฟไปแล้วกัน โอเค โคนี่ สายไหมครับ เป็นตัวที่ผมเคยใช้งานแล้วรู้สึกว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่เวลามันโดนอัดป้อมแล้วมันแบบมันจะตายทันทีเลยมันบางๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมีที่ให้มันยืนหน่อยนะ แล้วก็ใส่เกียร์ เพิ่มระยะโจมตีให้มันมันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าป่วนแบบโอ้โหเวอร์มากอะ่ะ คือ skill มัน cooldown ต่ำด้วยนะครับ แล้วก็ มันมี ลำนำแล้วนะครับ มันก็เลยแบบ ลำนำแบบถุดทีๆอ่ะ ให้อยู่ประมาณ นี้แล้วกันนะครับ จริงๆผมเคยจัดให้มันสูงกว่านี้ แต่ก็ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ เพราะว่าใช้งานยากไปหน่อยนะ มันต้องแบบเป็นทีมที่ ถึกจริงๆอ่ะค้ำให้ตัวนี้มันแบบเกิดได้อะมันก็จะโหเวอร์นะครับโอเคนันเดโกะประมาณ นี้แล้วกัน นะเป็นตัว damage ไม้เล่นในลีกล่างได้ ไอเรือดำน้ำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมี skill ใบ้แล้วก็ยืนไกล ทาเคมิจินะครับ เป็น damage ไฟมี buff อมตะแล้วก็ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคให้อยู่ rank A นำหน้า มิลิมมั้งใช่ไหม ไม่อยู่หลังมิลิม เดี๋ยวนะผมเช็คแป๊บว่าอันดับเป็นไงโอเคถูกละ ไมกี้ครับเดี๋ยวขออธิบายความเก่งของไมกี้ก่อนนะไมกี้เป็นตัวที่มี skill damage เป็นการ ทะลุมตะ damage ทะลุมตะแล้วก็มีหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแล้วก็ลดหลบ skill อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็น skill ที่ คือแบบโอ้โหเวอร์นะมีทั้งลดหลบคือแบบถ้าเกิดลดหลบมันแบบไปโดนศัตรูอย่างเงี้ยแล้ว ศัตรูมันก็ยังล้างได้ไงแต่พอมีหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์แบบ หยุดยั้งการล้าง ผลลัพธ์ด้านแบบ ของเราไปอะมันก็ทำให้ศัตรูล้างไม่ออกนะครับเป็นการ ลดหลบถาวรนะคือโดนเข้าไปทีก็ เตรียมขิดได้เลยนะครับมันจะทีมฝั่งตรงข้ามจะบางลงมากแล้วก็มี buff re skill ใช่ไหมใช่ แล้วก็เป็นตัวที่ตัว re skill ที่น่าจะยืนไกลที่สุดในเกมนี้นะครับ300จุด แล้วก็มีความสามารถหยุดเวลาอีกเก่งมากให้อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่หน้า pitcher มันถ่วงกันอะถ้าเกิดไม่มี pitcher น่าจะตัวนี้ก็น่าจะอยู่ลึกนะครับแต่พอมันมี2ตัวก็ แล้วแต่ใครจะใช้งานตัวไหนโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับไมกี้เก่งมาก ดาเคนครับเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ มาแปลกอะมันเป็นตัวคู่รองที่เก่งมากเลยนะครับมัน buff มันให้มองเป็นนาฬิกาปู่ตัวที่2เลยก็ได้นะครับเป็นนาฬิกาปู่เวอร์ชันที่ไม่มีความสามารถแบบหยุดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ buff ไวมากแล้วก็ skill damage ที่มีแบบต่อยแบบไปข้างหลังด้วยอะมันส่งศัตรูไปข้างหลังนะครับแต่มันไม่ทะลุอมตะ แต่ก็ยังไงมันก็เก่งอยู่ดีนะครับนาฬิกาปู่ไม่มีทะลุอมตะยังอันดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ A บวกอยากได้โอเค ต่อมาเป็นบาวบาร์บีคิวนะครับ skill ดีมากนะคล้ายๆกับ พวก นี้แหละ สายไหมนะครับเป็นตัวที่มีเพิ่มอัตราการใช้ skill แม่นยำทักษะ ซึ่งถือว่าใครขาดอัตราใช้ skill เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่า พอมีตัว buff อัตราใช้ skill ในทีมแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การใส่เกียร์ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปแบบเน้นอัตราใช้ skill อะไรแล้วนะแล้วก็ skill โจมตีของมันเนี่ยมี damage เนี่ยไม่ต้องสนใจเท่าไหร่หรอกเพราะมันแบบ damage น้อยอยู่แล้วแต่ว่าการใบ้ของมันนะครับใบ้24วิโหโคตรนานเลยแล้วก็ มีแบบ อะไรนะ มีใบ้มีลดหลบ50อีก24วินะครับโอ้โหโดนลดหลบ24วินะครับแตกพอดีนะไม่ต้องยืนกันแล้วนะครับ ก็ข้อเสียอย่างเดียวก็คือบางนะครับแล้วก็ยืน ค่อนข้างจะ อยากให้มันไกลกว่านี้นิดนึงนะไม่งั้นมันจะเก่งมาก ยืนใกล้ไปหน่อย บางทีสมัยก่อนเห็นตำนานใช้ด้วยนะครับตัวนี้เก่งแล้วก็คารีนะครับตัวนี้ผมก็ ใช้อยู่นะครับ เป็นตัวที่แบบไม่มี skill buff มีแต่ skill โจมตีนะครับทำให้เวลาที่มันแบบ ออกมาจากป้อมเนี่ยมันจะวิ่งอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีแบบการเสียเวลานั่ง buff นะครับทำให้การค้ำระยะเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ข้อเสียเลยก็คือไม่มี skill อะไรเลย <laughs> skill โจมตีก็ไม่ทะลุมาตะ แต่มันก็ถึกนะ โอเค ให้อยู่หลังเรียวครับ โอเค การจัด tier list ครั้งนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่ก็ ขอแบบดีๆนิดนึงนะครับ อย่ามาแรงๆแบบว่าตัวนี้แบบว่าทำไมอยู่ตรงนี้ คือมันเห็นต่างกันอยู่แล้วนะครับ เรื่อง tier list อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เคารพความคิดเห็นกันนิดนึง โอเค ถ้าเกิดแบบใครคอมเมนต์อะไรมา คือหมายถึงถ้าเกิดแบบคอมเมนต์ไหนน่าสนใจหรือว่าตัวนี้น่าจะขึ้นไปตัวนี้ควรจะลงมาอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนในคลิป tier หน้าๆแล้วกันนะครับ ซึ่งคลิป tier list ก็จะมาทุกเดือนอยู่แล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย